สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วกาชานะครับทิ้งทวนเพิ่มโอกาสรอบแรกนะครับ ตอนที่ทำคลิปนะผมอัดคลิปเอาไว้เมื่อคืนนะตอนลงคลิปนะครับเพิ่มโอกาสรอบแรกก็จะจบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาอีกนะ อันนี้ต้องรอติดตามนะครับส่วนแสงมืดเก่าอันนี้มีคนถามเยอะนะครับก็เน้นย้ำไปหลายคลิปแล้วนะในไลฟ์ก็บอกไปแล้วนะครับว่าทีมงานเนี่ยยังไม่เห็น plan แต่ด้วยความที่ว่าของเก่าเนี่ยมันมาในเดือนนี้ แสงมืดเก่าเนี่ยมา1เดือนเว้น3เดือนนะครับมกรามาไปแล้วนะครับเว้น3เดือนมาพฤษภามาไปแล้วครับเว้น3เดือนมันก็ต้องตรงรอบนะเพียงแต่ว่าผมไม่รู้อยู่แล้วครับว่ามันจะมาตอนไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับผู้พัฒนานะฉะนั้นเนี่ยใครที่รอแสงมืดเก่าผมคิดว่ามาแน่นอน 100% นะอ้างอิงจากของเก่านะครับแต่ว่ามาตอนไหนไม่รู้นะครับแล้วก็เป็น Ranger ตัวไหนก็ไม่รู้เช่นเดียวกันมาช้าสุดก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายใครถามเดี๋ยวผมเอาคลิปนี้ให้ดูเลยนะ ส่วนตอนที่ทำคลิปนะครับข้อมูล Ranger ก็ยังไม่ออกนะฉะนั้น Ranger เบื้องต้น2ตัวนะครับเอาคร่าวๆไปก่อนนะ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเป็นทีมที่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็เน้นไปที่โคโรโบอยู่แล้ว เอาแบบ ไม่ต้องสนใจนะว่าโคโรโบเป็นอะไรแค่สนใจว่าโคโรโบปกติทั่วไปเนี่ยคู่เทพอย่างน้อยมันก็มีความเก่งนะครับแล้วก็เป็นธาตุปกติปั้นง่ายฉะนั้นเนี่ยมันก็นำมาใช้งานได้ดีนะครับ เบื้องต้นนะคือตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยเก่งมากนักเพียงแต่ว่าถ้าอยู่ใน ลีกที่ยังไม่สูงมากนักตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ดีเนื่องจากว่าพลังก็ถึกนะครับแล้วก็เป็นธาตุไม้ก็มี damage อยู่ลีกข้างล่างเนี่ย damage แบบนี้โอเคเล่นได้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้แนะนำให้ปั้น max เพราะว่าถ้าอยากให้เก่งเนี่ยก็ให้ปั้นตัว max ดีๆที่แบบว่าขึ้นไปในลีกสูงแล้วมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ step เบื้องต้นก็จะเป็นลีกล่างๆขึ้นมาถึงเพชรขึ้นมาถึง master นะครับระดับมันจะต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะลีกล่างๆสักนิดหนึ่งนะครับส่วนตัวสลิสเลต เบื้องต้นในไลฟ์ไปแล้วไปดูแล้วกันนะผมก็ตัดคลิปมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งรอข้อมูลเกมออกมาก่อนนะครับคือก็ยังไม่เหมาะกับทีมที่แบบไม่มีอะไรเลยยังต้องการตัวหลักตัว damage อะไรประมาณนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นลักษณะของตัวเสริมทีม เพราะว่าอมตะกับฮิวเลือดก็ถือว่าเป็น skill ป้องกันทีมพื้นฐานที่ดีนะครับแล้วก็ล้าง buff เสียด้วยนะส่วนทะลุ stun นะครับลดหลบ skill ของศัตรูเนี่ยถ้าตัวเนี้ยมันยืนได้นานแน่นอนมันช่วยทีมได้เยอะมันจะเป็นตัวเสริมทีมนะในลักษณะของตัวป่วนนะครับแล้วก็มี buff นะแล้วก็แน่นอนนะ combo แร่หนืดส่วนตัวนี้เนี่ยการทำเป็น9ดาวถ้าอยากได้กบม่วงก็ทำไปนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ซีเรียสอะไรมากมายนะครับก็ยังไม่ต้องทำเป็น9ดาวก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าเป็นขีปนาวุธเราก็บอกไปแล้วนะขีปนาวุธมันอาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยโหดมากนักนะครับส่วนสร้างร่างโคลนมันก็ติดความสามารถเป็น2ต่อออก skill ก็เป็น2ต่อนะครับไม่ได้ลด Status นะครับก็ถือว่าถ้าชอบก็ทำเป็น9ดาวได้ในกรณีที่อยากเอากบม่วงแล้วก็แบบว่ามีกบดำเยอะอยากจะปั้น max นะแล้วทีมรอบข้างต้องดีนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าถ้าเรายังไม่มีบราวล็อกแล้วได้ตัวนี้มามันก็โอเคเพียงแต่ว่าทีมรอบข้างมันต้องดีต้องเสริมด้วยเกียร์ก็ต้องดีสักนิดนึงเพราะว่า Ranger บางตัวเนี่ยที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนที่ช้าอย่างตัวเนี้ยมันเคลื่อนที่ช้ามันก็จะมีปัญหานะพอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้มาแบกทีมนะเอาตรงๆนะตัวประเภท Ranger พวกนี้เนี่ยมันจะไม่ได้แบกทีมประเภทที่ว่ามาตัวเดียวฆ่าได้หมดเลยเพราะว่าตัวมันเปราะบางมันต้องอาศัยเพื่อนป้องกันสักนิดนึงแล้วก็อาศัย damage จากตัวมันนี่แหละฉะนั้นเนี่ยถ้ามีบราวล็อกอยู่นะครับในคลิปเมื่อวานไปดูนะ มีคำแนะนำไปแล้วนะครับเบื้องต้น Ranger ก็ประมาณนี้ ส่วน ID หลักก็เปิดเอารีวิวก่อน แน่นอนนะคลิปวันนี้ก็ต้องมาตามล่าบอสแสงนะครับผู้กำกับนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานจะเป็นยังไงบ้าง คือ ก็ยังดีตรงที่มันแรกก็ยังไม่เยอะมากเท่าไหร่เทียบกับบราวล็อกเนี่ยแรกใช้น้อยกว่า damage หนักกว่ามีคนมาเถียงผมงงมากไปเอาตัวเลขตรงดาบมาคำนวณ damage skill ไม่ได้นะครับมันจะมีตัวเลขบางอย่างที่มันจะไม่นับรวมใน damage skill ตรงค่าดาบนะ ฉะนั้นเนี่ยต้องไปดูตัวเลขตรง damage โดยตรงนะครับซึ่งถ้าเอาแบบชัดเจนที่สุดเป็นไหวพริบก็ต้องนับตรง ค่าตีเวทส่วนตรงค่าตีกายจริงๆเอามาคำนวณก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็นับคำนวณนะใน damage skill นะครับ เพียงแต่ว่า ค่าตรงนะครับก็จะเป็นค่าตีเวท ซึ่งบอสพุ่งกลับมันจะตีหนักกว่านะโอ้โหนี่จะออกไหมเนี่ย ตัวนี้แบบว่า รู้สึกจะเกลือๆนะคือเรื่องของความเกลือเนี่ยเอาตรงๆนะมันพูดยากครับบางรอบนะมันก็ออกดีบางช่วงก็ออกดีครับบอกไม่ได้เลยจังหวะที่แบบว่าบทจะได้ก็ได้แบบง่ายๆนะครับบทจะได้ยากก็คือยากจริงๆนะแต่เกียร์เนี่ยมันเป็นพิเศษอยู่แล้วนะเกียร์มันพิเศษอยู่แล้วครับ กระทั่งเกียร์ collabo เนี่ยแต่ละรอบก็ออกไม่เหมือนกันต่อให้บอกตัวเกมปรับ rate อะไรยังไงหรือตัวเกมบอกว่าปรับ rate แล้ว ไม่ได้ช่วยเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับจังหวะขึ้นอยู่กับจังหวะจริงๆมันไม่ใช่ว่าแบบสมมติอย่างผมเนี่ยเปิด 7,000 ruby ต่อเนื่องเปิด 3,000 ruby ต่อเนื่องหรือเปิด 10,000 ruby ต่อเนื่องเนี่ยถ้ามันเป็นช่วงที่มันไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่ได้นะคือมันไม่ใช่ว่าเปิดเท่านี้แล้วจะกึ่งๆว่าการันตีอย่างเช่นสมมุติว่า20% สมมุตินะ 20% เปิดไป100ครั้งออกมา 2% ดีกว่าง่ายๆเปิดไป100ครั้งออกมา2ชิ้นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะการันตีนะ มันอาจจะไม่ได้หมดเลยทั้งหมดก็ได้นะครับหรือเปิดแบบแค่ไม่กี่ครั้งอาจจะได้ก็ได้ อันนี้มันเป็นปกติอยู่แล้วถามว่า น่าโมโหไหมมันก็น่าโมโหแหละแต่ระบบกาชามันเป็นแบบนี้จริงๆนะคือมันก็ เลือกอะไรไม่ได้ครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เอาตัวมาเปิดถ้าจังหวะมันแบบยากนะก็ยากนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปลายๆเพิ่มโอกาสแล้วโดยเฉพาะผมเนี่ยไม่ค่อยถูกโฉลกกับแสงมืดใหม่อยู่แล้วโดยเฉพาะ ID หลัก นี่อย่างนี้เป็นตัวอย่างนะ อีกนิดนึงมีคนถามพวกประเภท Ranger ตัว9ดาวเก่าเนี่ย คือผมว่า ถ้ายังไม่ซีเรียสนะ ก็ยังไม่ต้องรีบทำก็ได้ตัวที่ผมมองว่าใช้ดีนะครับก็จะเป็น เจสสิก้าน้ำเจสสิก้าบัสเต็ดนะครับมันก็โอเคนะครับเพราะว่ามีทั้งป่วนนะครับแล้วก็ทะลุด้วยนะเปิดกันต่อ ID 2นะครับอย่าง ID 2เนี่ยถ้าผมเปิดได้เดี๋ยวผมจะปั้น max ให้ดูนะครับเนื่องจากว่ากบม่วงนะครับมีเพียบเลย นี่36ตัวนะครับยังมีที่ยังไม่ได้เก็บอีกเพียบนึงเลยนะ แบบเนี้ยเดี๋ยวผมได้มาปั้น max วันนี้จะเน้น ID ที่แบบว่า ได้มานะครับแล้วมีโอกาสที่จะปั้น max ให้ดูนะ คือผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วตัวไหนที่ผมจะปั้น max เนี่ยผมต้องพิจารณาดูแล้วว่าปั้น max แล้วมันนำมาใช้ได้จริง จะได้ทดสอบให้ดูกันชัดๆเลยครับว่ามันดีแค่ไหนคือก็ไม่ได้ปั้นทิ้งปั้นขว้างนะ ยิ่งแบบ ID ลองๆอย่างเงี้ยมันปั้นแล้วใช้อยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่า Ranger เนี่ยมันก็ มีไม่เยอะนะจริงๆเนี่ยอย่าง ID 2เนี่ย ตอนที่ปั้นตัวจริงๆหลายตัวนะปั้นแล้วแบบไม่ได้ใช้ครับปั้น max แล้วก็หลุดทีมนะเปลี่ยนทาง combo บ้างเปลี่ยนทางการใช้งานบ้างนะ อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ อย่างตัวของเอลิสนะเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพเนี่ยผมปั้น2ตัวครับ Ultra Max Hyper Max ไม่ได้ใช้ไปใช้โหมดอื่น PVP ไม่ได้ใช้เพราะว่า ID นี้เล่นทางบินนะครับดาวินชีนะครับคือเสียดายนะดาวินชี ID นี้ผม max ไปแล้ว ก็ได้มาก็ไม่มีประโยชน์เสียดายนะที่การโหวตเนี่ยมันแบบจำกัดเอาไว้นะครับ แต่ก็ได้บอกไปในไลฟ์แล้วนะครับคือเขาบอกว่าเขาก็กลัวเกมค้างอยู่เหมือนกันนะการก๊อปปี้มันค่อนข้างจะเกรียนอยู่เหมือนกันนะยิ่งเกียร์ โจมตี skill โดนแน่นอนครับโอ้ ต้นข้าวนะครับ combo ตัวหนืดนะครับคือตัวโดยตัว Ranger อาจจะไม่ได้เก่งมากนะคืออย่างตัวพวกนี้เวลาตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยเขาก็ปั้น max แล้วก็ใช้กันไประยะหนึ่งจนกว่าจะมีตัวใหม่มาหรือตัวเก่าโดน nerf นะครับโดยเฉพาะทีมที่แบบโหดๆนะครับเขา ก็จะเป็นระบบตามนี้เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ โอ้แต่ยังไม่อยากซื้อเดี๋ยวขอเก็บกักไว้ก่อนละกันID 2ก็อดแล้วนะคือกบเยอะครับเดี๋ยวมันจะตามรอย ID 5นั่นแหละเดี๋ยววันหนึ่งเปิดได้เนี่ยมันก็ max ทันทีและทีมก็จะโหดมากขึ้นในทันทีนะครับ เปิดกันต่อ ID 5นะครับ ID 5แสงมืดผมได้ทำ max ไป2ตัวนะครับ อันนี้ก็น่าทำตัวที่3ได้ พอดีเลย มาลุ้นกันครับแต่ว่าได้เปิดไปแล้วโอ้โหเหลืออยู่6ใบนะรอบเดียวใส่ไป ไม่แน่นะบทจะมาเดี๋ยวมันก็มานะอาจจะมาก็ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยแบบบางคนบอกโอ๊ยพี่ผมเปิด5ใบได้10ใบได้อีกคนนึงบอกโอ้โหสะสมมา200 300ไม่ได้นะครับมันเป็นจังหวะเป็นดวงจริงๆนะ นี้แน่นอนนะ รูบี้ตัวน้อยก็ต้องลุ้นไอ้ตัวพวกนี้ได้เยอะหน่อยนะ เปิดกันต่อ ID 6นะครับ ID 6เนี่ยผมกำลังตัดสินใจอยู่ไม่6ก็8เนี่ยผมจะปั้น Anubis Max นะครับ อยากจะปั้นมาทดสอบให้ดูนะอันนี้มี18ตัว เดี๋ยวเปิดตัวใหม่ก่อน โอเคเผื่อนะเผื่อนะครับถ้าเปิดได้จะได้เปลี่ยนตัวเพราะอย่างที่บอกนะว่าผมก็จะเน้นรีวิวนะแล้วก็เลือกปั้น max ตัวที่คิดว่าเฮ้ยปั้นมาก็ได้ใช้ ปั้นมามีประโยชน์แน่นอนนะครับไม่ใช่แบบ ปั้นมาแล้วแบบแป๊บเดียวหลุดทีมนะจริงๆก็มีอยู่นะบางตัวปั้นแป๊บเดียวแล้วหลุดทีมอะไรเนี่ยโอ้โหตัวเก่า ตกใจนะครับตัวรอบเก่านะ ซารี่ฮอรัสนะครับรีวิวไปแล้วนะครับ โอ้โหตกใจนะครับนึกว่าได้ซัลลี่ตัวสเลดนะ เพราะถ้าเกิดเป็น Ranger ตัวปกตินะบางทีกบดำมันเยอะมากครับ60ตัว80ตัวนะครับก็ปั้นมาใช้ได้เพราะว่าถือว่าเป็นตัวที่พอจะใช้ได้นะครับ โอ้ยนี่มาบ่อยเหลือเกินนะ สุดท้ายโอ้โหแอบตกใจนึกว่าจะได้ซัลลี่สเลดนะครับ คือโอเคนะเพราะว่าพวกแบบ Guild War อะไรประมาณนี้ตรง max ของ ID 6ผมยังไม่ได้เต็มทีมนะยังประมาณ10ต้นๆนะครับโอ้โหไม่มาแล้ว เปิดกันต่อ ID 7นะครับ ID 7แสงมืด max มีอยู่2ตัวนะครับ ตอนนี้จะมีคำถามเยอะมากนะครับว่าแสงมืด max ตัวแรกจะปั้นตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้ดีหรือเปล่านะครับโอ้นี้ไม่มีแล้ว ID นี้ไม่มีนะครับคือผมมองว่ามันต้องดูทีมตัวเองก่อน บางทีเนี่ยเราปั้นบางตัวที่แบบเฮ้ยมันก็ไม่ได้มาแบกทีมโดยตรงครับหรือเป็นลักษณะตัวเสริมเนี่ยบางทีก็อาจจะต้องรอนะครับคืออย่างบางไอเดียของผมเนี่ยปั้นบางตัวมามันก็แบบไม่ได้ใช้งานแบบโหดๆตั้งแต่แรกนะมันก็แบบต้องพึ่งตัวอื่นครับคือเหมือนเป็นจิ๊กซอว์อาจจะแบบเอาจิ๊กซอว์ตัวเก่งมาไว้ในทีมเราก่อนก็ได้แต่มันอาจจะไม่ใช่ตัวแบกไม่ใช่เป็นตัว key ตัวหลักประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ยมันต้องดูนะอย่างเช่นสล็อตอย่างเงี้ย สมมุติเรามาปั้น max ตอนนี้นะมันก็ไม่ได้แบกทีมจ๋าๆนะเอาตรงๆนะมันก็ต้องพึ่งตัวอื่นเยอะอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าสล็อตก็เป็นทางป่วนถามว่าสล็อตดีไหมดีนะครับยิ่งมีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนเนี่ยมันก็ป่วนได้เยอะนะครับแต่มันก็ต้องพึ่งรอบข้างเยอะอย่างที่บอกแหละมันต้องดูทีมเป็นหลักนะเอาจริงๆนะว่าทีมเราขาดอะไรขาดทางไหนนะครับ ก็ปั้นมานะครับแต่อย่างที่บอกว่าแสงมืดมันต้องเน้นนิดนึง ถ้าเกิดสมมติจะปั้นบราวล็อกนะครับหรือว่า ตัวบอส บอสภูมิกับใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นทาง damage เลยเป็นแบบบุกจ๋าๆไปเลยนะแต่บางตัวเป็นลักษณะแบบเน้นทางป่วนเน้นป้องกันนะครับอย่างอนูบิสเนี้ยคือ buff นะครับ summon ถึกมากยิ่งทำเป็น9ดาวนะครับเรื่องความสามารถสร้างร่างโคลนเนี่ยก็ออกมาสร้าง summon ยิกๆเลยนะครับมันก็ตีเข้าลำบากด้วยความที่ว่า summon มันก็เป็นธาตุแสงนะครับไม่มีมืดมายิงก็ต้องพึ่ง damage ธาตุเสมอนะครับกว่าจะยิงแตกก็ นั่นแหละอาจจะไม่ทันนะครับอย่างนี้อนูบิสเนี่ยก็จะเป็นทางเสริมหลักๆที่เอามา support damage อ่ะเป็นอีกหนึ่ง ID ที่ ก็กบไม่มีก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เปิดกันต่อ ID 8 นะครับเนี่ย ID 8 เนี้ยมีอนูบิส2ตัวนะครับแล้วก็มีกบม่วงนะครับ กบม่วงน่าจะเยอะอยู่ นะครับอ่ะ15ตัว ด่านยังมีติดๆอยู่นะอาจจะเดี๋ยวเก็บครบนะครับ มีคนให้ทำหอคอยด่าน100ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับยังไม่มีเวลาเล่นเลยนะเดี๋ยวค่อยเคลียร์นะครับก็จะมี ID หลักเลยแหละ ที่ได้เล่นนะครับ ถ้า ID นี้ทำ Anubis อย่างนี้สมมตินะผมยกตัวอย่างนะถ้าสมมติ ID เนี้ยผมทำ Anubis Black เนี่ยมันก็จะเป็นทางป่วนแต่ทีมผมเนี่ย damage จ๋าๆมันก็ยังไม่มีเลยนะมันก็จะต้องเน้นพวก combo นะครับแบบนี้มันก็จะเหนื่อยนิดนึงคือถ้า ID 8 ผมปั้น Anubis Max เนี่ย มันก็จะ ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าได้นะก็คือเอา Anubis นะครับมาถึกๆแล้วก็อาจจะใช้เป็น combo นะครับนี่เพิ่มได้5วิ2ตัวนะครับแบบนี้ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวลองดูกำลังตัดสินใจอยู่นะคือถ้าเกิดได้ทำเป็นอนูบิสนะครับ Max ที่ ID 6เนี่ยผมมีตัวบินไงจริงๆมีบิน2ตัวเลยนะครับข้างล่างถึกๆนะแล้วให้ข้างบนบินไปตีป้อมอย่างนี้ก็ได้อยู่เหมือนกัน อันนี้ก็แล้วแต่นะเลือกจากทีมนะครับ โอ้โหมูกิต้าทำได้9ดาวนะครับตัวนี้ไม่เก่งนะ คือถามเยอะมากตอนนี้พวกช้างแอลลี่นะครับมูกิต้านะครับซึ่งส่วนใหญ่จะแบบเพิ่งเปิดได้กันอย่างเงี้ยคือมันไม่เก่งเอาจริงปั้นเป็น9ดาวอาจจะแบบว่าไม่ได้โหดมากนักอย่างผมเนี่ยผมใช้อยู่แต่ไม่ได้คิดทำเป็น9ดาวนะตัวช้างเอลลี่นะครับเพราะว่ามันก็ยังเปราะเหมือนเดิมนะครับการทำเป็น9ดาวตัวเก่าทำเป็น9ดาวเนี่ยมันก็จะเก่งขึ้นมาแค่ประมาณหนึ่งแต่ว่าเรื่องของความถึกก็ยังเหมือนเดิมนะ ด้วยความที่ว่าวัตถุดิบมันไม่เยอะไงวัตถุดิบมีจำกัดนะผมก็จะแบบเน้นนิดนึงคือจะปั้นทั้งทีนะ ยกเว้นเติมนะถ้าเติมก็ปั้นไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยเติมใหม่เอานะครับวัตถุดิบก็เติมเปิดเติมเปิดเอานะแต่บางคนวัตถุดิบมีไม่เยอะนะครับมันก็ต้องเน้นน่ะได้มาก็ควรจะปั้นตัวที่แบบว่าหวังผลดีๆสักนิดหนึ่ง ผมจะยังไม่ซื้อนะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเพราะว่าผมเองก็รอลุ้นแสงมืดเก่าเพราะไม่รู้ว่าจะมีตัวไหนมาตัวที่อยากได้ก็เหมือนกันนะบราวล็อกก็อยากได้นะครับไม่ได้อีกแล้วนะ ID 8 เปิดกันต่อ ID 9 นะครับID 9 เนี่ย ถ้าเก็บกบม่วงจากด่านครบแต่มันไม่ครบหรอกนะมันยังติดด่านอยู่อีกค่อนข้างจะเยอะนะครับไอ้อย่างเงี้ยผมมีสมมติมี12ตัวถ้าสมมติผมเปิดได้จะมีคนถามเยอะว่าถ้ามีกบอยู่ประมาณเนี้ยกบม่วงนะจะปั้นดีไหมถ้าเรามั่นใจว่าเฮ้ยมันจะเป็นตัวที่จะต้องตีบวกไปจนเต็มไม่ว่าจะมีตัวใหม่ดีกว่าแล้วเปิดได้นะครับก็ต้องมั่นคงนะถ้าเรามั่นใจขนาดนั้นว่าแบบเฮ้ยชอบส่วนตัวหรือว่ามันเก่งจริงๆอันนี้ก็ทำได้ไม่มีปัญหาเพราะเราตั้งเป้าว่าตัวเนี้ยพอมัน max ปุ๊บเนี่ยมันจะใช้งานได้เป็นปีอยู่แล้ว ก็จะมีอยู่เหมือนกันนะ Ranger หลายตัวนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ตัวเรานะ อย่างผมได้มาอาจจะทำก็ได้นะครับแล้วก็ ดูนะครับว่า damage ของมันเนี่ยจะมาแบกได้แค่ไหนเพราะว่าการตีบวกไปแน่นอนมันก็ทำให้ Ranger เนี่ย มี status ที่สูงขึ้นแล้วก็ปล่อยตัวได้ไวขึ้นนะครับ แต่บางทีมันใช้ระยะเวลายาวนานมากเกินไปในการเก็บนะ มันก็เลยมีโอกาสทำให้เอ้ยตัวใหม่ดีกว่าออกมาพอดีทับทางนะครับแล้วก็ เปิดได้ด้วย แบบเนี้ยมันจะเสียดายแต่ถ้าเกิดออกมาแล้วแบบไม่ได้ดีไม่ได้ทับทางเปิดไม่ได้ด้วยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ไอ้ที่ตีบวกไปเนี่ยมันก็ผ่านไงแต่ส่วนใหญ่จะเจอเหมือนกันนะ แบบว่าโอ้โหทับทางพอดีเลย แล้วดันเปิดได้อีกแล้วดันปั้นตัวเก่าไปแล้วแล้วตัวเก่าก็ไม่แม็กอีกแล้วก็ยังขาดกบอีกเยอะนะครับแต่พอตีบวกไปแล้วประมาณนึงเนี่ยสมมติตีบวกเกิน10ตัวไปแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ต้องให้จบอ่ะปั้นให้จบไปเลยนะ อันนี้บราวนะครูฝึกทหารอ่ะสุดท้ายท้ายสุด โอ้โหอ่ะทิ้งทวนเพิ่มโอกาสไม่มาครับหวังยากอยู่แล้วจริงๆถ้าเป็นรอบ collabo ผมจะแบบโอ้ยแบบนี้มีโอกาสนะ collabo มันจะมีช่วงปล่อยของมันนะครับ แสงมืดนี่ยากนะผมนี่ไม่ออกอะไรเลยนะ โคนี่เสลดไฟฟ้าก็ไม่ออกนะครับ เปิดกันต่อ ID สุดท้ายครับ ID ลึกลับนะครับเดือนนี้เนี่ย789 ลึกลับก็จะเป็นการหย่อนเปิดพอเปิดไปสักพักหนึ่งผมก็จะเก็บไป collabo แล้วนะ นี่ก็คือเรียกได้ว่าเอามาลองเปิดดูครับอย่าง ID ลึกลับนะครับจริงๆเนี่ยถ้าสมมตินะผมมีการได้เข้ามาเล่นก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีกบม่วงแบบเยอะแยะเต็มไปหมดแน่นอนเพราะว่า ID เนี้ยมันเล่นมาพร้อมกับ ID หลักของผมแต่มันไม่ได้เล่นเลยนะครับก็เข้ามาเก็บในตอนที่ เข้ามาเล่นบ้างนะครับ15ตัว เยอะกว่า ID 9 อีกนะครับมาลุ้นกัน โอเคได้มาผมตีบวกเหมือนกันนะเพราะว่า ID นี้นะครับตัวถึกก็จะเป็น โอลิเวอร์นะครับแล้วก็มีตัวบินแม็กนะครับให้มันเล่นได้ง่ายๆยังมีลีกให้ดันอีกเยอะนะอย่างเงี้ยได้มาผมตีบวกเลย15เพราะว่า damage ของมันเนี่ยน่าจะไป ช่วยนะครับเล่นบทอื่นๆได้อยู่เหมือนกันนะ แต่มันก็ติดปัญหาแหละถามว่าเทียบกับบาวล็อกชอบตัวไหนมากกว่าผมชอบบาวล็อกเลยเมื่อวานรีวิวไปรู้สึกว่า มันเท่ขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ แล้วก็ความสามารถก็ส่งเสริมได้อยู่นะครับ เดี๋ยวดูเบื้องต้นนะมันก็ความสามารถจะคล้ายๆกันนะครับ9ดาวที่เลือกได้นะที่แบบซ้ำๆกันนะครับของบราวล็อกนะครับกับตัวของบอสพ่วงกับ มาหน่อยเถอะโอ้โหอีกแล้วหมูหมากาไก่เต็มไปหมด อย่างโคลโบเดือนหน้าผมก็จะไม่รู้อยู่แล้วว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะครับแต่รู้หมดแล้วมีข้อมูลหมดแล้วแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคือก็กลัวตัวเกมแอบ spoil อะไม่งั้นมันแห้งเลยนะรอบนี้คือแบบกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะยังไงดีเพราะว่าเรายังมีคิวที่จะต้องไป spoil ในรายการก็คืออาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบ spoil หมดเลยนะ อันนี้แอบกลัวนะว่าตัวเกมเขาจะแบบว่า หลุดไบครับ เดี๋ยวใกล้ๆค่อยว่ากันนะครับยังมีเวลาโอ้โหกบมาอยู่ในตู้นี้ อะไรวะเนี่ย แต่เห็นนะครับว่าตู้กาชาที่เป็นตู้ทั่วไปเนี่ยกบเนี่ยยังเป็นกบไม่มีชนิดนะครับ กบไม่มีสายนะกบมีสายอยู่ในตู้กบโดยตรงนะฉะนั้นเนี่ยใครตัดสินใจจะเปิดต่อให้เป็นสายฟรีก็ตามเนี่ยแสดงว่าก้าวขาเข้าไปเสี่ยงแล้วนะเอาผมขอซื้อดีกว่า เผื่อได้นะครับ เอามาซื้อมาใบหนึ่ง เพราะว่าหลายรอบก็มีนะซื้อมานิดนึงแล้วได้ลุ้นนะครับ ส่วนตัวปกติผมจะยังไม่ปั้นนะเก็บเอาไว้โคโลโบนะครับ คือต่อให้เป็นโคโลโบก็ตามเนี่ยคู่เทพมันต้องมีตัวเก่งแน่ๆนะ ขึ้นอยู่ว่าจะเก่งระดับไหนนะครับยิ่งหลังๆเนี่ยพวกความสามารถ combo มันเยอะไงมันก็ใช้ได้นะโอ้โหเน่าหมดเลยวันนี้ เละตุ้มเป๊กแล้วครับ อ่ะก็วางแผนกันดีกว่านะเพราะว่าอย่างที่บอกนะบางคนอาจจะยังรอแสงมืดเก่านะครับซึ่งผมก็ฟันธงว่ามาแน่ๆแต่คิดว่า อาจจะมาสัปดาห์สุดท้ายก็ได้นะครับเพราะว่าเขาคงวางแผนกันอยู่อ่ะอันนี้คือต้องเป็นทุกผู้พัฒนาอย่างเดียวนะทีมงานก็จะยังไม่รู้นะครับเพราะว่า plan ยังไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มาเร็วๆนี้ก็ได้อาจจะไม่ได้มาสัปดาห์ที่2อาจจะมาช่วงประมาณสัปดาห์สุดท้ายฉะนั้นเนี่ยมันจะรอนานนิดนึงแต่คิดว่ามานะสำหรับคนที่รอแสงมืดเก่าแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นตัวไหนก็แนะนำว่าแบ่งเปิดไว้ก็ได้นะครับแต่สำคัญสุดนะกิจกรรมนะครับมันมีหลายกิจกรรมนะครับที่มีการแจกตั๋วกาชาปกติต่อให้เป็นตั๋ว อย่างเงี้ย ID ลึกลับของผมเนี่ยได้เปิดไปแล้วนะครับตั๋วกาชานะครับ 8.5 ปีครับคือเปิดไปแล้วถึง5ครั้งก็ได้ไปถึงกบอัลต้านะผมก็เอากบอัลต้ามาตีบวกส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวใกล้ๆค่อยมาดูกันอีกทีนึงเพราะว่ามันมีหีบสุ่ม Ranger อยู่ หีบสุ่ม Ranger ก็เป็น Ranger ตัวปกติคือถ้าจะหวังแสงมืดนะถ้าจะหวังแสงมืดที่ทำ9ดาวได้เนี่ยมันอยู่ในแพ็กเกจมันจะไม่อยู่ในพวกนี้แหละตัวเกมไม่ได้ใจดีขนาดนั้นนะครับฉะนั้นก็ นี่นะพวกตั๋ว8 ปีครึ่งนะครับมันมีภารกิจไปจนถึงหินปลุกพลังฉะนั้นเนี่ยต้องทำกันเยอะๆสักนิดนึงซึ่งเมื่อวานทำคลิปบอกไปแล้วว่าจุดที่ยากที่สุดของกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยมันเป็น Creator Challenge ก็คือ TikTok อันนี้สำคัญนะ บอกไปแล้วเมื่อวานนะครับก็ @LINERangers ไทยอันนี้เป็นบัญชีทางการ TikTok นะครับที่ต้องตามให้ถึง 5,000 คนตอนนี้ผมไปดูล่าสุดเนี่ยเป็น 2,000 โอ้ยังขาดอีกเยอะแต่เวลาน้อยนะครับฉะนั้นเนี่ยพลังแห่ง TikTok ช่วยกันอีกทีนึงนะ แล้วก็ ช่องผมก็ฝากไปช่องทางหนึ่งTKrangers_channel นะครับก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเด็ดๆก็อาจจะมีตัดไปลงนะครับแล้วก็ การดูนะครับคลิปใน TikTok ตอนนี้ดูแล้วผมว่าตรงนี้น่าจะผ่านเกือบๆจะถึง 150,000 แล้วแป๊บเดียว 80,000 กว่าตอนนี้ล่าสุดอาจจะเกินแสนแล้วล่ะไอ้ตรงนี้ผ่านแต่ไอ้ตรงติดตามนี่ดิติดตาม บัญชีทางการของ LINE Rangers นะพลัง TikTok ช่วยกดติดตามหน่อยเอาใครก็ได้มาช่วยกันกดนะเพจทางการนะครับแล้วก็ของผมเนี่ยฝากด้วยเผื่อมีอะไรไปทำในทางนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ขยายการติดตามนะครับขยายช่องทางการรับรู้ของเกมนี้เนี่ยไปในวงการ TikTok เผื่อจะมีคนมาร่วมเล่นกับเรามากขึ้นนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันก็วางแผนการเปิดนะก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องเปิดให้ได้ครับมันจะไม่เหมือนรอบบากีที่ผมจะบอกว่ามีเท่าไหร่ใส่หมดซึ่งผมก็ใส่หมดนะเดือนที่แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าใครเปิดได้ก็โชคดีกันไปนะครับรอบนี้ก็วางแผนกันนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ